ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ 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 อะไรนะ ขอดอกหนึ่ง ให้ทางช่อเลย ฝากเก็บเงินก่อน รองเท้าหลุดซะละแหมไม่ทันเท่าไหร่เลย อ่ะโอเค อะไรนะ กางเกงบานเหมือนหน้า นะครับแหมจ๊ะ หน้าหนู มาแต่กี่โมงครับเนี่ย อะไรนะ6 โมง ตี 5แม่กะไม่หลับไม่นอนเลยอะกะมาดูร้องเพลงอย่างเดียวเขาร้องตั้ง6 โมงเย็น นอนไม่หลับ ตื่นเต้นหรือว่าเป็นช่วงวัยหรือยังไงฮะ ฮะ คิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกคนนะครับมาเดี๋ยวร้องเพลงกันต่อเลยนะฮะไปกันยาวๆวันที่ให้มาด้วยนะครับ นะเดี๋ยวจะพยายามเดินหาทุกๆมุมนะฮะพอดีรองเท้าสูงกลัวจะหกล้มและอายคนนะค่อยๆเดินขอบคุณครับ ขอบคุณครับอะไรนะ เย็บกางเกงเย็บเข้าไปแล้วได้เท่านี้ อะไรนะ F จะ F ต่อจริงเหรอ มันเหม็นหืนนะ ไม่เป็นไรโอเคโอเค ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยืนนานกว่าใครเขาเลยนะ นะ อะไรนะฝั่งนี้เรียกแล้วฮะ โอเคครับมา ต่อไปเลย เหมาหมดเลยเหรอฮะโอ้โห เหมาน้องด้วย ไม่ใช่ของจำรวยฮะ เป็นนักร้อง ขอบคุณครับมาเพลงมาต่อแม่มาเต้นอย่างเงี้ยแล้วใครจะมองแดนเซอร์หนูล่ะ มา เต้นท่าแบบเชื่อไหมร้องเพลงมาก็หลายที่อยู่แต่ว่าไม่เคยเห็นใครเต้นท่านี้เลย ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ตัวเองดี ลีลาศ ลีลาศที่ไหนอะ สวยดีแม่สวยดี ขอบคุณ นักโทษชายด้วยนะเดินเข้ามาขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ไอ้หนูไม่ไปเต้นกับแม่เขาล่ะ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ อะไรนะนิ้วนางข้างซ้าย อ๋อจะมั่นไว้ก่อนเหรอ โอเคโอเค วันนี้ผมเรียบนะพกหวีมาด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอบคุณครับ เมี่ยงคำ แป๊บนึงนะคุณพี่เจอหนูแน่ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ คุณพี่รอแป๊บนึงนะพี่นะ ขอบคุณครับ มา เดี๋ยวฝั่งนู้นไปหาเราแป๊บนึงนะ โอเคครบทีมไหมจ๊ะแม่มา ให้ครบให้ครบ ทีมอะไรดีอะ มีน้อยอะ โอเคเดี๋ยวขอคุยกับคุณพี่คนนี้แป๊บนึง เอาแม่มา ขอบคุณครับ ครับได้จ้ะได้ไหมขอบคุณครับ คุณพี่เอาอะไรมาให้ครับเนี่ย เมี่ยงคำเหรอฮะ อ๋อกี่คำแต่เนี่ย อะไรนะ ถ่ายภาพด้วยพี่มาถ่ายกับผมดิ ดีไหมครับถามว่าดีไหมครับดีครับ ครับ ชู2 นิ้วด้วยนะโอเคขอบคุณนะครับคุณพี่ อ๋อฝากแม่ยายแม่ยายชอบอ๋อ ชอบแม่ยายชอบคุณพี่ไหม แม่ยายชอบคุณพี่ไหมชอบไม่ชอบคุณพี่โอเค อ๋อโอเคโอเคอ๋อไม่ชอบผมจะลูกเขาได้ไงก็นั่นสินะแปลกจัง ขอบคุณนะครับแหม นึกว่าปล่อยปลาดุก ขอบคุณนะ คุณพี่แบกขึ้นมาหนูกลัวโดนจับเหลือเกินขอบคุณครับ ฮะ เดี๋ยวได้เดือนนึงอะเมียงถุงนั้นนะ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับมาต่อเลยครับเพลงมาเลยครับ เกิดมาเป็นชายห้าโมอายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงเพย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 เข้ามาสิกระแซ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 เข้ามาสิเพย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 เข้ามาสิกระแซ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 เข้ามาสิ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะฮะขอบคุณ เอาแม่ขาเป็นไรเนี่ย
ขาแม่แพงลูก
ขาแพง ขายเท่าไหร่อ่ะ
ขายเท่าไหร่3,000ลูก
3,000
แม่เล็กเป็นคนจ่าย
อ๋อแม่ไม่ได้คนจ่าย
จ่ายไปขาแพง 3,000
ขาแพง 3,000
จ่ายด้วยจ่ายด้วย
ไม่แล้วคืออะไรรู้ไหมประกาศให้เขารู้ไปว่าเรานัดมุกกันเมื่อกี้ เดินมาเห็นถือเนาะเดี๋ยวทักแม่หน่อยนะแม่ขาเจ็บขาแพงทักแม่หน่อย เดี๋ยวทักแม่หน่อยนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวทักแม่หน่อยนะแม่ขาแพง โอเคนัดมุกมา อะไรนะ มือแพงขายขีดเท่าไหร่แม่ ขอแบ่งเป็นนิ้วได้ไหม ฮะ สาวเพชรบุรีท่อนหนึ่ง 3,000 โอ้โห หนุ่ม สูงไปหนุ่มทุ่งกระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้อง ใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ กำลังควักแล้วกำลังควักแล้วกำลังควักอยู่ รอขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มา ขอบคุณครับ 3,000 ตามที่คุยไว้ไม่มีหักหัวคิวนะขอบคุณครับ ฮะจบเพลงน่าจะรวย ผิดฟังผิดฟัง กี่งาน กี่งานแล้วคุณอะ อะไรนะ
แต่งตัวซะหล่อเลยนะเพื่อน
ลงไป ขอบคุณนะครับ ไอ้นี่ก็ใส่หูฟังตลอด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ทิวมาเต้นกับคุณแม่เขาละคุณแม่เขาเหงามากคุณแม่เสื้อม่วงฮะทิวเอ้ย มาต่อเลยฮะ อะไรครับเนี่ย ขอบคุณครับ ครั้งที่สองเลยฮะ มาครั้งที่สอง ได้เลยน่ารักมากครับระวังบันไดนะระวังบันไดนะครับ อะไรเฮอะไรกันฮะ อ๋อนึกว่าใครถูกหวยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสุดหล่อ อ่ะให้ย่าถ่ายรูปเลยลูกนี่สองคนเนี่ยมาใกล้ๆพี่ ขอบคุณครับ เต็มใจมาถ่ายไหมหรือว่าย่าบังคับหรือยังไง ฮะ ลงไปย่าอย่าหยิกหลานนะหยิกแอบหยิกขอบคุณครับ โอเคฮะมาขออยู่ด้วยคนจ้ะ ขอบคุณครับ แม่อย่ามือสั่นอย่ามือสั่น คนงามพี่ตาเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีกรีดเชือนตากลมจ้องคมมันดังคมมีด สบตามันดังภาพติดฝังเตือนแก้มแดงมันดังน้องแพงน้องเพื่อนบ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนองยาว ได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี ครบไหมฮะ เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที แม่เดี๋ยวภาพมันสั่น พี่ คนนี้น้องคงมีเสน่หาคนเคียงก็คงจะควงน้องเดี๋ยวภาพมันเบลอ มันคนจรจะพลัดมา หนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับค่อยลงนะฮะ ไม่มา โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงยาวได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี ขอบคุณครับเรียบร้อยนะ เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อนพี่จอนมันคนจอนจะพลัดมา หนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วยขอบคุณครับ มาแล้ว ขอบคุณนะครับคุณพี่ครับโอ้โหกลับบ้านไปหลังยอกนะระวัง นะขอบคุณครับ นะ ขอบคุณครับค่อยๆขึ้นนะฮะ ใช่ครับ สวย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับครับ โอเคฮะ นะน่าจะไม่ครบทุกคนแน่นอนนะครับ นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับมา ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โบไปไหนแล้วโบ วางไว้อ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะรอกันสักครู่นะคุณแม่นะ ครับผมครับครับ ขอบคุณครับครับ ฮะ แดนเซอร์มาทีละคนนี่ โอ้ยแบงค์อะไรอะ แบงค์ม่วงด้วย ใจปั้มขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับอ๋อ ไม่ขอบคุณคนให้กันด้วยขอบคุณ ฮะ บุษบา ร้องไงนะบุษบา ไม่รู้ลืมไปแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ อะไรนะฮะ น้องมาแล้วน้องมาแล้ว ครับครับครับแป๊บนึงนะหนู ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ นะฮะ อะไรนะกางเกงนุ่งได้สองคนเลยอยากกันนั้นเลยแม่เป็นแฟชั่น ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเขาถ่ายแล้ว โอเค ขอบคุณนะครับสุดหล่อ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอามาเพลงที่ทุกคนชอบนะฮะขอบคุณครับนะ โอเคครับผมครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับแม่ ขอบคุณครับมองกล้องจากแม่จ๋า ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นะ นะอาจจะไม่ครบทุกคนนะครับนะไม่ครบแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้ถ่ายรูปไม่ต้องเสียใจนะครับ ขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยจ้ะแม่เอาทีละคนทีละคนเถอะทีละคนแล้วกันนะฮะนะเอามา
หันหน้ามามองหนูด้วยนะ
โอเคนะครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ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 แม่ ขอบคุณครับ ขอดื่มน้ำสักนิดนึงนะฮะน้องโบ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรนะ กินน้ำอย่างน่ารักเนี่ย ความรักบังตา ขอบคุณป้าหม่ำครับ น้องหวานขึ้นตา โอเคฮะ ขอบคุณนะครับได้ครับ ขอบคุณครับ ผมขึ้นถ่ายรูปข้างบนไหมฮะถ่ายรูปข้างบน ขึ้นข้างบนไหมฮะ ถ่ายรูปข้างบนไหมฮะ โอเคครับนี่ตรงกลางเลยฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณหม่อมครับ ค่อยๆลงฮะ ขอบคุณครับนะฮะมาถึงเพลงช้ากันบ้างครับ วันนี้ก็ย้อนยุคกันหน่อยนะฮะประมาณสัก รุ่นคุณพ่อ เพลงใบไม้ครับของอีทวงฟลายนะครับ นะฮะ ขอบคุณทุกคนเลยนะฮะ อ่ะโบ ร้องขนาดนี้ยังไม่เอาน้ำให้อีกเหรอ ขอบคุณครับ ชอบไหมฮะเมื่อกี้ ก็ต้องชอบนะบอกไม่ชอบโกรธ ขอบคุณครับ ฮะ เอาครั้งละเพลงก็พอนะคอต้องใช้หลายงาน ขอบคุณครับ โอเคครับขอบคุณครับ อ่ะครับ โอเคนะฮะทีละคนนะ โอ้เครียดเครียดเครียด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับค่อยๆลงครับแม่ ขอบคุณครับแม่ไม่จับมือหนูเหรอ ค่อยๆลงจะจับให้ช่วยลงเนี่ย ครับครับ เมื่อกี้จะจับก็สะบัดมือหนีเราวาสนา อ่ะหนูมา รู้จักพี่ป่ะ ไม่รู้จักโอเค อย่าบังคับลูกสิ แล้วเดี๋ยวหนูให้แม่ปริ้นรูปใหญ่แล้วแปะไว้นะแปะไว้ที่บ้านอ่ะ แล้วหนูกลับไปดูพี่สักเพลงหนึ่งนะพี่จะชื่นใจมากเลย ใครชอบเขาชอบมากเขายังไม่รู้เลยหนูเป็นใครอะ รู้จักไหมพี่เป็นใคร
ไม่รู้
โอเค เก่งมากลูกเด็กไม่โกหกแม่โกหก ตื่นเต้นแม่ ลูกส่ายหัวกิ๊กกิ๊ก บอกเขาชอบมากค่ะ ขอบคุณนะครับคุณยายครับแหม นี่ สำเนาถูกต้องเลยปะแป้งที่อกขาวอย่างนี้ขอบคุณครับ แป้งเย็นป่ะ อ่ะเดี๋ยวยายหล่น ยายก็ขึ้นมาซะสูงเลยนะ ขอบคุณครับค่อยๆลงนะครับค่อยๆลง โอ้โหตัวเล็กไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวพี่ลงไปหา ถอยแล้วถอยแล้ว นั่งข้างๆพี่นี่ โอ้ยตัวเล็ก อย่าร้องอย่าร้องไม่เอาไม่เอาอย่าร้อง มองกล้องมองกล้องมองกล้องนี่นี่นี่ เอ โอเค ทำไมงงว่าไอ้นี่แต่งตัวประหลาดประหลาดใช่ไหมขอบคุณครับ หอมแก้มทีนึง ฮะลุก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 เดี๋ยวมากันเยอะนะฮะ ลุกลุก อ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับยายหันหน้าดีๆจ้ะเนี่ยหันหน้า หันหน้าหันหน้าหันหน้า หันหน้าหันหน้าหาลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับค่อยๆลงนะครับโอเคครับเดินทางกันมาถึงเพลงสุดท้ายนะฮะ รักเก่าข้างกองฟางครับขอบคุณครับอะไรนะแม่ ลูกแม่ชอบอั้น กี่ขวบแล้วนะ3นั่นแหละ30กว่า ครับ กลับกล้องด้วยครับกลับกล้องด้วยนะ รักเก่าข้างกองฟางฮะจัดมาเลยฮะ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ค่ะช่วงนี้ขออนุญาตถ่ายภาพนะคะเซลฟี่กับน้องไรอันด้วยนะคะเรียนเชิญเลยนะคะ เชิญศิลปินของเรานะคะอยู่กับพวกเราก่อนพวกเราอย่าเพิ่งขยับไปไหนนะคะ
อยู่ตรงนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวเชิญน้องไรอันตรงกลางเลยครับผม
เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกัน นะคะแล้วก็ต้องขอกราบเรียนเชิญนะคะหม่อมหลวงยุพดีสิริวัลนะคะที่ปรึกษาโครงการ To Be Number One และเลขาธิการโครงการ To Be Number One ค่ะในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีด้านบนเวทีนะคะเพื่อที่จะได้ร่วมถ่ายภาพกับศิลปินของเราวันนี้นะคะกราบเรียนเชิญค่ะ เชิญค่ะขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวเชิญเดี๋ยวน้องไรอันอยู่ตรงกลางเลยนะครับหันหลังครับเดี๋ยวหันหน้ามาด้านนี้ครับหันหน้าด้านนี้ครับผมหันหน้าหากล้องครับโอเค
ค่ะเดี๋ยวเรายืนหันหลังนะคะ หม่อมคะ กล้องอยู่ด้านนี้เลยค่ะนะคะขออนุญาตนะคะ เราด้วยไหมคะ
มามาวันนี้แล้ว
ทุกคนค่ะด้านหลังยิ้มหวา
บอกไม้บอกมือได้นะครับเห็นทุกคนนะครับ
น ยิ้มหวานเลยค่ะ
พร้อมไหมจ๊ะ1 2 3
เย
เย้
้
ทำไมเสียงมีแค่นั้นล่ะ1 2 3
เอาใหม่
เย้
โอเคนะครับขอบคุณคร
โอเคคร
เรียบร้อยันะ
บ
ั
คะกับ
บ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะหม่อมหลวงยุพดีสิริวัลด้วยนะคะกับขอบพระคุณท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ ก็ตอนนี้อยู่กับน้องไรอัน
ครับ
นะคะ
เจอกัน
หนักไหมคะหนักไหมคะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่นะคะเนี่ยกำสั้นนั่นเลยนะคะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
<laughs> เออ
ก็
ทำอะไรอยู่บ้าง
เรื่อยๆครับก็ร้องเพลงนี่แหละครับแล้วก็
ค่ะ
ถ่ายรายการนะครับแล้วก็เดี๋ยวฝากทุกคนก็คือเรื่องของละคร
อ๋อมีละครแล้วเหรอ
อ๋อ
ละครจะมาเดือนไหนนะโบตุลาป่ะ
เดือนนี้
ตุลาครับตุลาปีนี้ครับปีนี้ครับผม
สิงหากันยาตุลา ค่ะ
อ๋อ
จะได้ชม
รอ ได้ชมแน่นอนครับ
ช่อง
ช่อง Workpoint 23ครับ
ช่องไหนฮะ
แน่เรื่องอะไรเดี๋ยวถาม
โอเคก็
FC ก่อนเรื่องอะไร
โอ้โห
ไม่รู้รู้ได้ยังไงเนี่ยคนแสดงยังไม่รู้เลย
เอออันนี้ก็คืออยู่ในกองถ่ายกับเขาด้วยนะคะน่าจะไปกับเขาด้วยดู
<laughs>
ครับ
ท่าทาง
รู้ตอนนี้คือรู้ดีกว่าศิลปินอีกนะฮะแฟนคลับเนี่ย
ครับ
อ๋อ
แล้วก็
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย
ค่ะช่องทางติดตามตอน
เออ
ติดตามก็
นี้
Facebook ก็จะเป็นกาจบัณฑิตจำปาสินนะฮะภาษาไทยเลยครับแล้วก็เพจก็ไรอันกาจบัณฑิตครับแล้วก็ส่วน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Instagram ก็จะเป็น ryan 7ตัวฮะ underscore kj ครับผม
7 ตัวแหมอันนี้รู้จริง7 ตัว
7ตัว
<laughs> โอเคมี TikTok ไหมฮะ
TikTok ไม่หรือยังช่วงนี้
TikTok ก็คือ ไรอันกาจบัณฑิตนี่แหละครับใช่ครับ
เนี่ยก็ติดตามได้ทุกช่อง
โอเค
ครับ
ทาง
ครับ
จ้ะ
นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณน้องไรอันกาจบัณฑิตด้วยนะคะพวกเราค่ะขอเสียงปรบมือให้กับไรอันกาจบัณฑิตค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณไรอันครับขอบคุณไรอันครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้ไรอันไปพักผ่อนก่อน
ค่ะนะคะขอบคุณมากเลยอะไรแม่
โอเค
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวไปส่งน้องก่อนนะคะ ฮะ
ให้พี่เขาจับแทนแล้วกันนะ
อ่ะ
อะไรอ่ะไป
เดี๋ยวไปจับด้านนู้นต่อไปจับด้านนู้นคุณนี่นะ
ฮะ
ไม่ได้เลย
วันนี้ไม่อาบน้ำ
ไม่ได้